การตายของสัตว์เนี่ยจะมีสองขยัก แล้วก็อีกหนึ่งช่วง สองขยักแรกก็คือกายแตก สอง ชีวิตแตก ที่พระเจ้าตรัสไว้ ขณะที่กายแตกเนี่ยพ้นเดรัจฉานหรือยัง ยัง ฟังธรรมะตอนนี้ก็บรรลุไม่ได้ พอชีวิตแตกปุ๊บเนี่ย กำลังเริ่มพ้นเดรัจฉานแล้ว แล้วพอเป็นสัมภเวสีสัตว์ สัมภเวสีสัตว์ช่วงไหน คือช่วงที่เปรียบเหมือนแสงกำลังพุ่งเข้าหาฉาก หรือเมล็ดพืชกำลังปลิวตกลงบนผืนนา หรือสะเก็ดไฟกำลังลอยปลิวไป ช่วงนี้แหละที่สามารถจะบรรลุธรรมได้ ให้ดูผังของอนาคามี ที่พระเจ้าทรงตรัส ที่เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟของช่างตีเหล็ก เมื่อตีเหล็กร้อนแล้วเนี่ย ก็เกิดสะเก็ดไฟเจ็ดรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง พอเป็นสะเก็ดไฟก็ดับเย็น รูปแบบที่สอง ลอยไปบินไปแล้วดับ รูปแบบที่สาม ลอยไปบินไปสักพักแต่ยังไม่กระทบพื้น แล้วดับ พวกนี้ปรินิพพานในช่วงที่กำลังเปลี่ยนถ่ายภพ ในนั้นในหลักการเดียวกัน ช่วงที่เขากำลังเปลี่ยนถ่ายภพเนี่ย เขาถูกเรียกว่าสัมภเวสีสัตว์ ถ้าเขาได้แตะภพใหม่ แตะพื้นแล้วเนี่ย จะเรียกว่าภูตสัตว์ พื้นเนี่ยคือภพ หรือความเป็นภูตะ วิญญาณมารับรู้ปั้ง เรียกว่าภูตสัตว์ ระหว่างนี้เรียกว่าสัมภเวสีสัตว์ สัตว์ผู้แสวงหาภพ และพระศาสดาบอกว่า ผัสสะทั้งหกเนี่ย เป็นอาหารของภูตสัตว์และสัมภเวสีสัตว์ ดังนั้นพวกเราเป็นภูตสัตว์ สัตว์ผู้ได้ความเป็นภพแล้ว เราก็มีผัสสะทั้งหกเป็นอาหาร วิญญาณก็เข้าไปกินอาหารทางตาบ้าง ทางหูบ้าง ทางจมูกบ้าง คือไปรับรู้ การไปรับรู้แต่ละช่องของอายตนะเนี่ย เปรียบเหมือนการกินอาหาร แล้วพระเจ้าบอกว่า ผัสสะทั้งหกเนี่ยเป็นอาหารของสัมภเวสีสัตว์ด้วย แสดงว่าช่วงขณะที่กำลังเข้ามาสู่ภพเนี่ย สัตว์เนี่ยสามารถรับรู้ทั้งหกช่องของอายตนะได้ เหมือนกับภูตสัตว์ ดังนั้นเสียงที่เปิดก็สามารถได้ยินได้ คำของตถาคต ดังนั้นโอกาสในการบรรลุธรรมก็มีได้ในช่วงแกปเนี้ย จังหวะเนี้ย นี่คือโอกาสในการหลุดพ้น ในกรณีที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต